นายรู้ไหมฉันอยากจับหัวนมเจมส์บอนด์มากแค่ไหน มากๆเลย งั้นขอดูหน่อยละกัน อืม เฮ้ยทำอะไร โอ้ แผลนี้ท่านได้แต่ใดมา ต้องเรียกต้องเรียกจี้ โอ้ แกคิดว่าฉันเสียวอย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉัน ทำอย่างนี้กับทุกคนทุกคนก็เสียว นายไม่เสียวอย่างนั้นเหรอ หืม นายไม่ต้องเก็บอาการหรอก นายเสียวใช่ไหม นายเสียวมากๆจนพูดไม่ออกเลยละสิ อืม อืม ขอดูท่อนล่างหน่อยแล้วกัน ฉันโดนเมียเจือนไปเรียบร้อยแล้ว ตายแล้ว